สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับมีคนถามมาว่าพิธีการลงเสียงสปอตนั้นต้องทำอย่างไรนะฮะคือต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่ก็ลงเสียงสปอตมาพอสมควรแต่ว่าจะลงให้กับทางช่องก็คือที่ไทย PBS เนะครับพี่ๆฝ่ายรายการเขาก็จะเสนอบทที่ให้เราเนี่ยทำการลงเสียงเขาคงจะเลือกว่าแต่ละคนนั้นเหมาะกับอะไรนะฮะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่ก็จะได้ สปอรตแนวเกี่ยวกับพวกสารคดีหรือว่าข่าวนะฮะซึ่งทางทีมงานเนี่ยเขาก็จะแจ้งเรามานะครับนะพร้อมกับบทข่าวหรือว่าบทสปอตนะครับที่จะให้เราลงนะอย่างเนี้ยเขาจะระบุมาเลยนะครับว่าขอเสียงมีดินามิกเน้นคําหนักเบาแต่ว่าไม่ใช่กระแทกเสียงดังให้อารมณ์มากกว่าครั้งก่อนๆแล้วก็ต้องการแบบกระชับนะฮะอ่ ก็เดี๋ยวจะต้องจัดให้เขานะโดยบทเนี่ยก็เนี่ยก็จะส่งมาให้ประมาณแบบนี้นะฮะบทสปอตนะครับมีตัวแดงเขียนมานะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คงจะทําให้พี่ต้องเน้นชื่อนะบางทีเขาจะจะทาเป็นบทสีแดงมานะครับนี่อาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าใชา หน้าจอแบบพิเศษนะนี่เป็นรายการของไทย PBS นะครับสปอร์ตแพ็ค17ใน,ใน,ในการ30นาทีจันทร์ถึงสุกเดือนกร,รกฎาคม2565หากว่าอันนี้ฟังแบบนี้นะครับเวลา17ใ,ในการ30นาทีเนี่ยทุกวันจันทร์ถึงสุกสร้างพลเมืองคุณภาพสร้างสารพลังปัญญาวันจันทร์ซีรีส์วิถีคนเริ่ม11กร,รกฎาคมสัมผัสวิถีการดำเนินชีวิตตามแบบของคน ของตนโดยคนแต่ละพื้นที่วันอังคารสะเทือนไทยปลุกพลังบวกเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมคุณภาพวันพุธคำโฮมบ้านที่กลับมาดูวิธีคิดวิธีการจัดการเพื่อให้อยู่ได้และอยู่ดีที่บ้านเกิดวันพฤหัสบดีนักสืบมิวเซียมเริ่ม14กรกฎาคมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านพิพิธภัณฑ์ด้วยความเข้าใจ วันสุขวายสซบริโบโรโวผจญภัยท้าความกล้าพิชิตความกลัวเพื่อเรียนรู้สู่การมีชีวิตรอดอย่าพลาดรายการดีทางไทยพีบเบสช่องหมายเลขสานี่คือทดสอบอา่านนะครับแต่ทีนี้เวลาที่เอา,เอาจริงๆนะฮะจริงๆแล้วไมค์พี่มันอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับให้ดูหน่อยอการลงเสียงเนี่ยก็ให้หมคเนี่ยห่างประมาณน,นี้ใช้มืองเี้ ห่างอย่างงี้นะครับพี่ไม่ได้ใช้ตัวป้องกันเสียงปุบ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 อะไรนีา่าใช้แบบนี้แต่นี่คือเป็นใหม่ซ้อมมาเนาะเอาจริงคือทุกอย่างจะเงียบหมดเลยนะฮะนี่คือได้ยินเสียงแอร์นะทุกอย่างจะเงียบหมดนะครับเอาละ่ะสมมุติว่าเดี๋ยวจะลองลงให้ฟังนะ ตัวอุปกรณ์ที่ใช้บันทึกเนี่ยก็เป็นเป็นไมโครโฟนนะที่บงทีมันใช้ใช้ในวงการหนังที่ชอบจริงใหม่ไม่มีเยอะมากนะครับมีเยอะมากนะดียว,ว่าหลังเดี๋ยวทายดูแล้วกันนะครับแล้วก็ตัว Sound ซาอิเ f เฟ e เนี่ยเป็น m i ก P6 นะฮะก็นิยมใช้ในวงการภาพยนตร์นะครับแตบบ่ว่าพี่ก็มาประยุกต์ใช้ในการทำ Facebook Live แบบนี้เอาไว้สอนนะครับเอาไว้ลงเสียงนะฮะมาจัดรายการ โดยบันทึกออกผ่านทางออนไลน์นะครับจะบอกน้องๆว่าคือก็ไม่ต้องไปง้อสื่อหลักก็ได้สื่อใหญ่เราสามารถทำทำคอนเทนต์ขึ้นมาเองได้ผ่านทางออนไลน์นี้นะฮะเหมือนกับพี่นี่ก็ทําอยู่เหมือนกันแม้เราออกทางทีวีก็จริงล้วก็ทาผ่านทางออนไลน์ด้วยอยากจะรู้จักคนนออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับเอาละเดี๋ยวจะลองลงให้ฟังเวลา17บเนากาสนาทีทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สร้างพลเมืองคุณภาพสร้างสรรพลังปัญญาวันจันทร์ซีรีส์วิถีคนเริ่ม11กรกฎาคมสัมผัสวิถีการเดาเนินชีวิตตามแบบของตนโดยคนแต่ละพื้นที่วันอังคารสะเทือนไทยปลุกพลังบวกเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมคุณภาพวันพุธ คำโขงบ้านที่กลับมาดูวิธีคิดวิธีการจัดการเพื่อให้อยู่ได้และอยู่ดีที่บ้านเกิดวันพฤหัสบดีนักสืบมิวเซียมเริ่ม14กรกฎาคมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านพิพิธภัณฑ์ด้วยความเข้าใจวันศุกร์วายเซวิโวผจญภัยถาความกล้าพิชิตความกลัวเพื่อเรียนรู้สู่การมีชีวิตรอดเยี่ยพลาดรายการดีทางไทย P ี s ช่องหมายเลข3 นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับคือโปรเจกต์เสียงออกมาเสียงเสียงเราธรรมดาเนี่ยเวลาพูดมันก็จะประมาณแบบนี้นะฮะแต่ว่าเมื่อไรเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าเราลงเสียงสปอตอย่างเงี้ยเราต้องโปรเจกต์เสียงออกมาตามคําแนะนําของโปรดิเซอร์นะครับหรือบางทีเราเองเนี่ยก็ต้องจินตนาการนะฮะอารมณ์การสื่อสารเนี่ยอัคระอะไรต่างๆก็มีความจําเป็นนะฮะม,มีความจําเป็นมากนะครับนี้ถามว่า มาลงเสียงได้ยังไงฮะก็เกิดจากการที่มีคนได้ยินเสียงเราจัดรายการบ้างนะครับดังนั้นน้องๆเนี่ยอาจจะใช้วิธีการคือเราก็ทําสื่อผ่านทางออนไลน์ก็ได้ครับวันนึงมีคนเห็นเขาก็ติดต่อเรามาเองนะออย่างพี่ก็มีคนติดต่อมาให้ไปลงเสียงให้ตลอดเพราะเขาได้ยินเสียง,งเรานะครับเราต้องทําสื่อออกมาให้เขาได้ยินเสียงของเรานะครับแม้ว่าเราจะพูดเบาๆแบบนี้ก็ตามฮนะแต่ว่าเมื่อไหร่จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องจินตนาการต้องมี acting เรื่องของ เสียงโปรเจกต์เสียงออกมาเนี่ยให้ให้ให้มันไปไปตามที่ว่าเขาต้องการพอส่งกลับไปปุ๊บนะฮะอาจจะต้องมีการแก้ขึ้นมาก็าเป็นเรื่องธรรมดาต้องคิดอย่างนี้นะจะได้รับเงินจากเขานะครับเขาก็สามารถที่จะแก้งานของเราได้เราก็ต้องมาแก้ไขกับเขานะพี่ก็จะเน้นแบบสะดวกนะสะดวกคือใครทำทำงานกับพี่เนี่ยเน้นให้เขาสะดวกนะครับแล้วก็เร็วนะปกติคือว่าพี่ก็จะมีตัวตัวไอ ไมโครโฟนตัวเล,เล็กตัวหนึ่งแต่ว่าคุณภาพดีมากสามารถเสียบเข้ากับสมาร์ทโฟนลงในแอปพลิเคชันในการลงเสียงอยู่ว่าหลังเนี่ยเปิดให้ดูนะครับและก็สามารถส่งสัญญาณเสียงนั้นผ่านทางออนไลน์ได้ด้วยนะนี้สะดวกมากนะครับวันนี้เนี่ยมาเป็นน้ำจิ้มให้น้องๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะว่าเวลาที่เราลงเสียงนะเป็นอย่างไรเวลาพูดเป็นอย่างไรนะครับมันสามารถฝึกได้นะครับ ฝึกได้เห็นเนี่ยพูดอย่างนี้ใช่ไหมแต่ลงสปอร์ตนี่อีกอย่างหนึ่งการลงสปอร์ตเป็นอะไรที่ยากครับความรู้สึกพี่เนี่ยสปอร์ตเนี่ยยากมากไม่เหมือนกับการอ่านสารคดีนะสารคดีก็ไปเรื่อยๆนะครับอ่านไปเรื่อยนะครับแต่สปอร์ตเนี่ยคือมันบังคับด้วยเวลานะเขาต้องไปตัดภาพใส่อรเนี่ยเลยยากอมมีคนถามมาตลอดนะครับเอ,อเรื่อง รายได้จากการลงเสียงเนี่ยเขาคิดกันยังไงเอาไว้หลังใบแล้วกันนะเพื่อว่าจะเป็นความรู้ให้กับน้องๆด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะใครอยากจะเรียนรู้เรื่องสื่อเนะี่ยเดี๋ยวพี่จะทําคลิปออกมาให้ให้ดูเรื่อยๆแล้วก็ลงในบล็อกด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะทั้งบล็อกก็คือเว็บไซต์ของพี่ที่พี่ทําทอยู่นะฮะส่วนใหญ่เราจะมีการเตือนภยัยทุกรูปแบบให้กับสังคมนะครับ นลส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับมาดูว่าอุปกรณ์ต้องใช้ยังไงบ้างนะครับนี่คือทำคลิปเป็นแบบแนวตั้งด้วยวันหลังจะทำเป็นแบบแนวนอนด้วยสลับกันไปเนาะะครับขอบคุณมากที่ติดตามนะครับสำหรับคนที่ถามมาครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ